อ่ะเหยื่อพี่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิสูงหน่อยเออ
โอ้โห
มีสื่อมวลชนมาเองวันนี้
เขาเรียกเหยื่ออะไรอ่ะ
นะ
ตัวเนี้ย
เหยื่อปลอมพี่
เออ รู้นะเนี่ยโหนึกว่าไม่รู้
ไม่รู้ไม่มียี่ห้อพี่ไอ้ที่ตอบไม่ได้กวนนะมันไม่มียี่ห้อ
เซเว่นนะ
สี่
โอ้โห
11ด้วย
เขาตามจับอยู่ไอ้คันรุ่นนี้
ไอ้ขี้มันก็พูดดังดิกูสาหนีมาได้คันนึง
เฮ้ยเฮ้ยหันเหยื่อมาหน่อยดิ เออ
2,800ครับตัวเนี้ย
เฮ้ยทำไมข้างหลังมันชัดแล้วข้างหน้าเบลอ
เย็ดแม่งประมูลไปได้ยังไง
อ้าว บอกแล้วมีตังค์อย่างเดียว
เอ้ย450เว้ยซื้อตั้งแต่แรก
แม่งไม่ใช่มีตังค์อย่างเดียวต้องโง่ด้วย
เฮ้ยพูดงั้นเขาสะสม
เอาเหรออ๋อ
2,800
เขาต้องขายนอกรอบ2,700
บ่อสิ่งมันไม่กัดให้เชียวหรือ
ซาสึเกะ โอ้สวายนี่ของโปรดเลยเนี่ย
สีนี้
เซล่ามันชอบ
โอ้เดี๋ยวนี้อัด YouTube อย่างเดียวเลยลูกพี่เรา
คุณหลอดคุณหลอด แย้ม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 
ครับผม มั่นใจครับ ปากแดงแดง
เนี่ยขนมไทยผมเอาไปด้วยนะ
ช่วงผมไม่ได้
มากเลย
ถูกถูกโลโล